สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆผมต้าวัดไผ่นะครับ วันนี้ผมก็มานำเสนอนะครับ พระเครื่องหลวงพ่อขอมวัดไผ่โรงวัวจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ วันนี้ก็นำเสนอเป็นรูปหล่อปั๊มพระพุทธโคดมนะครับพ.ศ. 2505 นะครับ เป็นพิมพ์จิ๋วนะครับ สภาพถือว่าน่ารักนะครับ นี่นะครับ ข้างล่างก็จะเขียนว่าพระพุทธโคดมนะฮะสภาพสวยๆเดิมๆเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นพระเล็กๆนะครับ ราคาหลักร้อยนะฮะเหมาะสำหรับเด็กหรือผู้หญิงนะครับ ห้อยดีเลยครับ องค์เล็กๆน่ารักนะฮะอุดกิ่งนะครับ กิ่งดังนะฮะตะไบดีนะฮะนี่ครับ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่ Facebook ต้าวัดไผ่นะครับ หรือโทร 0837552196 นะครับ พระเครื่องที่เช่าบูชาจากผมไปนะครับ รับประกันแท้สากลทุกรายการนะฮะพี่ๆเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้นะครับ ขอบพระคุณครับ